ยินดีต้อนรับกลับสู่ Quiz ช้าง วันนี้เรามาเล่นทายชื่อสัตว์ หนึ่งร้อย ตัว ถ้าคุณพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามและบอกคะแนนของคุณในคอมเมนต์ ไปกันเลย ทายชื่อสัตว์ ฉลามขาว สุนัข เก่งมาก นกฟลามิงโก สัตว์อะไรเอ่ย ไก่ ห่าน สัตว์ตัวต่อไป หนูตะเภา แมงกะพรุน ทายชื่อสัตว์ ค้างคาว แมวน้ำ เราไปต่อกัน กระต่าย กบ สัตว์อะไรเอ่ย หนู หมู เก่งมาก แฮมสเตอร์ เม่น ทายชื่อสัตว์ ปลาโลมา สัตว์ตัวต่อไป กอริลลา วัว เราไปต่อกัน ไก่งวง สัตว์อะไรเอ่ย เต่า ทายชื่อสัตว์ แมว เม่นทะเล เก่งมาก แกะ สัตว์อะไรเอ่ย ม้า ช้าง สัตว์ตัวต่อไป นี่คือระดับปานกลาง ตุนปากเป็ด สิงโต ทายชื่อสัตว์ เพนกวิน มีแคท เราไปต่อกัน วาฬสีน้ำเงิน จิงโจ้ สัตว์อะไรเอ่ย นกกระจอกเทศ ฮิปโปโปเตมัส เก่งมาก ยีราฟ สุนัขจิ้งจอก ทายชื่อสัตว์ ลามะ สัตว์ตัวต่อไป โคอาล่า จระเข้ เราไปต่อกัน ชิมแปนซี สัตว์อะไรเอ่ย หมี ทายชื่อสัตว์ วิลเดอร์บีส เสือดาว เก่งมาก ปลากระเบน สัตว์อะไรเอ่ย วาฬเพชฌฆาต เสือ สัตว์ตัวต่อไป กุ้งล็อบสเตอร์ กิ้งก่าคาเมเลียน ทายชื่อสัตว์ อัลลิเกเตอร์ นี่คือระดับปานกลาง กระทิง เราไปต่อกัน ลิงบาบูน ไฮยีนา สัตว์อะไรเอ่ย นกฮัมมิงเบิร์ด นาก เก่งมาก กระรอกบิน มังกรโคโมโด ทายชื่อสัตว์ วีเซิร์น สัตว์ตัวต่อไป อาร์มาดิโล บีเวอร์ เราไปต่อกัน สลอธ สัตว์อะไรเอ่ย ลีเมอร์ ทายชื่อสัตว์ หมาป่า แมวป่า เก่งมาก อูรังอูตัง สัตว์อะไรเอ่ย แรคคูน เสือดำ สัตว์ตัวต่อไป นี่คือระดับปานกลาง แอดแดก โอพอสซัม ทายชื่อสัตว์ ไอไอ ทารันทูล่า เราไปต่อกัน กวาง นี่คือระดับเป็นไปไม่ได้ โดน สัตว์อะไรเอ่ย ดูกอง อินทรีหัวล้าน เก่งมาก อิมพาลา วัวซีบู ทายชื่อสัตว์ แอ็กโซลอเติล สัตว์ตัวต่อไป แพนด้าแดง หมึก เราไปต่อกัน สมเสร็จ สัตว์อะไรเอ่ย มาคอ สัตว์อะไรเอ่ย ซีรัส กีวี เก่งมาก นาวาน เฟนเนกฟ็อกซ์ ทายชื่อสัตว์ เสือจากัว สัตว์ตัวต่อไป แทสมาเนียนเดวิล ออริเทโร เราไปต่อกัน วอมแบท สัตว์อะไรเอ่ย นกแคสโซวารี ทายชื่อสัตว์ คาปิบารา นกกระสา เก่งมาก โอกาปิ สัตว์อะไรเอ่ย ปลาแลนเทิร์น ฟอสซ่า สัตว์ตัวต่อไป นี่คือระดับปานกลาง ดิงโก จามารี อุคาริ ตัวกินมด เราไปต่อกัน ตัวลิ่น ทายชื่อสัตว์ วานรูก้า ใส่คะแนนที่คุณทำได้ในคอมเมนต์ และเลือกรับความท้าทายใหม่ในสองวิดีโอนี้